คุณกำลังไขประตูบานนี้ด้วยกุญแจแห่งจินตนาการ เหนือกว่านั้นนี่จะเป็นอีกมิติหนึ่ง มิติของเสียง มิติของการมองเห็น และมิติของจิตใจ คุณกำลังเข้าใกล้ดินแดนที่มีทั้งเงาและสสาร มีสิ่งต่างๆผ่านความคิด คุณเพิ่งก้าวข้ามไปสู่จักรวาลบังทัน ดังนั้นวันนี้ฉันจะมาสรุปจักรวาลบังทัน จำไว้ว่านี่เป็นแค่เรื่องที่ถูกแต่งขึ้น และไม่มีเหตุการณ์ไหนเป็นเรื่องจริง ทั้งหมดถูกแต่งขึ้นโดย Big Hit Entertainment ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Notes เว็บตูน เรื่อง Save Me วิดีโอและคลิปต่างๆ เรื่องเริ่มต้นเมื่อตอนที่พวกเขาเจอกันครั้งแรก สอง มีนาคมปี หนึ่งเก้า พวกเขาทั้งหมดไปโรงเรียนสาย และถูกทำโทษด้วยการส่งให้ไปทำความสะอาดห้องเรียนร้าง หลังจากผ่านมันมาด้วยกัน พวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนสนิท และเปลี่ยนห้องเรียนนี้จากห้องเก็บของเป็นฐานทัพลับ พวกเขาเริ่มสร้างเสียงหัวเราะให้กันและกัน มีความสุขกับช่วงเวลาต่างๆมากมาย สิบสอง มิถุนายนปี หนึ่งเก้า พวกเขาตัดสินใจโดดเรียนเพื่อจะไปเที่ยวที่ชายหาด และในขณะนั้นโฮซอกก็เสนอให้ทุกๆคนลองไปที่ก้อนหินศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ห่างออกไป สามจุดห้า กิโลเมตร พวกเขาไปที่นั่นก่อนจะรู้ทีหลังว่าก้อนหินถูกทำลายไปแล้ว มันเป็นเพราะเขื่อนกำลังจะถูกสร้างทับที่ตรงนี้ และแม้ว่าเสียงของสว่านจะดังมาก แต่พวกเขาก็ตัดสินใจตะโกนความฝันของตัวเองออกมาให้ดังกว่า และนั่นเป็นตอนที่พวกเขาได้ถ่ายรูปโพลารอยด์รูปแรกที่ชายหาดนี้ด้วยกัน